สถิติหวยออกงวด สิบหก ตุลาคมออกเลขไหนบ้างเลขเด็ดงวดนี้ สิบหก ตุลาคม หกหก สถิติหวย สิบหก ตุลาคมมาดูกันว่าสถิติหวยออกในงวดนี้แต่ละปีส่วนใหญ่ออกเลขอะไรบ้างเพื่อให้เหล่านักเสี่ยงโชคได้นำไปวิเคราะห์ตัวเลขกันเลขไหนเด่นเลขไหนมาแรงไปเช็คกันเลยเลขเด็ดงวดนี้ สิบหก ตุลาคม หกหก จะออกเลขอะไร สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่ หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก เลขหน้าสามตัว หนึ่งห้าแปดศูนย์สามเจ็ด เลขท้ายสามตัว หกศูนย์หกเจ็ดเก้าเก้า เลขท้ายสองตัว สิบห้า สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่งสามแปดหกสามเจ็ดสอง เลขหน้าสามตัว เก้าหกสี่หกศูนย์สอง เลขท้ายสามตัว สองเก้าห้าเจ็ดเก้าแปด เลขท้ายสองตัว สามสิบแปด สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่งสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง เลขหน้าสามตัว หนึ่งแปดเก้าสี่หกสี่ เลขท้ายสามตัว ศูนย์สี่ห้าเก้าแปดศูนย์ เลขท้ายสองตัว สามสิบแปด สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองห้าหกสี่ เลขหน้าสามตัว หกสองห้าสองห้าห้า เลขท้ายสามตัว หนึ่งสามสองห้าเก้าแปด เลขท้ายสองตัว สิบห้า สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า เลขหน้าสามตัว สามเก้าสองหนึ่งแปดหก เลขท้ายสามตัว หนึ่งเก้าสองสองหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัว เก้าสิบสาม สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่เก้าสี่ เลขหน้าสามตัว หนึ่งแปดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสามตัว สองแปดเจ็ดหนึ่งสองแปด เลขท้ายสองตัว แปดสิบหก สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ด เลขหน้าสามตัว หกเก้าสองแปดแปดห้า เลขท้ายสามตัว ศูนย์สามสองห้าแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัว เก้าสิบแปด สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่ หนึ่งเก้าหกแปดหกสามศูนย์ เลขหน้าสามตัว สี่ห้าเจ็ดหนึ่งสามสี่ เลขท้ายสามตัว สี่หนึ่งสองศูนย์ห้าสี่ เลขท้ายสองตัว หกสิบสอง สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง หกห้าหกสี่ศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัว หกสี่เจ็ดเจ็ดแปดสี่แปดสี่แปดเก้าหนึ่งศูนย์ เลขท้ายสองตัว เก้าสิบสี่ สถิติหวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้ ห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่ง เก้าหกสามสองแปดเก้า เลขท้ายสามตัว สี่ศูนย์สองห้าสองเก้าแปดเจ็ดหกเก้าห้าสอง เลขท้ายสองตัว หกสิบ